ไหน หล่อจังเลยใครหล่อ ฮะใครหล่อ ใครหล่อที่สุดเลยอ๋อหนูหล่อที่สุดเลยครับหนูหล่อที่สุดเลย โอ้โห อันนี้คนหล่อที่สุดเลยล่ะ โอ้โห โอ้โห
I'm just stand here for a bit longer. What, is that good? Is this a shot?
อะไรบนนั้นน่ะฮะทำอะไรบนนั้นแล้วจะลงยังไงทีนี้ ฮะจะลงยังไง ฮะ ยูจะลงยังไง <laughs> สมน้ำหน้า ฮะ <laughs> สมน้ำหน้า แมวติดหลังคา โอ้โห you love me or you love food ฮะ มันจะต้องขนาดนี้เลยเหรอมาปลาหลอกเขากินข้าวนะฮะฮะใครมันปลาหลอกใครมันมาปลาหลอกกินข้าว ดูดูใครบางคนมาปลาหลอกกินข้าวนี่ ไหนนี่เหรอนี่เหรอนี่ใคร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 หน้าแมว โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาปลาหลอกกินข้าวใช่ไหม ใช่ไหมมาปลาหลอกกินข้าวเหรอโอ้โห